สวัสดีครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้ไม่ได้มารีวิวนะครับวันนี้ผมมาแจกของเนื่องจากตอนนี้นะครับมันวันปีใหม่แล้วผมก็จะอยากแจกให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับ OK to Home ของเรานะครับผมนี่นะครับเป็น power bank ขนาด สี่พัน มิลลิแอมป์ เห็นโลโก้ OK to Home ไหมเท่สุดๆไปเลยนะครับอยากได้ใช่ไหมกติกาง่ายๆนะครับผมที่จะได้ไปสองรางวัลเท่านั้นสำหรับใครนะครับที่จะเป็นผู้โชคดีกติกาง่ายๆฟังดีๆฟังดีๆนะครับวิธีง่ายๆกดแชร์คลิปนี้นะครับผมและติดแฮชแท็กนะครับ OK to Home สองพันสิบเจ็ด ฟังอีกครั้งนะครับกดแชร์คลิปนี้และแฮชแท็กนะครับว่า OK to Home สองพันสิบเจ็ด ง่ายๆและอย่าลืมนะครับเปิดเป็นสาธารณะด้วยไม่งั้นเราจะเช็คไม่ได้นะครับว่าใครแชร์ไปแล้วมั่งจับฉลากและประกาศผลนะครับในวันที่ สิบ มกรานี้นะครับผมเวลา สิบเก้านาฬิกาเข้าไปติดตามกันได้ใน YouTube Channel OK to Home นะครับผมแล้วก็ Facebook นะครับเพจ OK to Home นะครับผมเข้าไปเช็คจะได้รู้ว่าตัวเองได้สองรางวัลใหญ่นี้ไปหรือเปล่านะครับใหญ่มากๆเลยนะครับรวมสองอันก็ แปดพัน มิลลิแอมป์โอ้โหสุดยอดนะครับแบตโทรศัพท์หมดเวลาเข้าป่า <laughs> ในส่วนของคลิปนะครับคลิปวิดีโอเราจะลงไว้ทั้งในเพจ OK to Home แล้วก็ใน Channel OK to Home ใน YouTube นะครับสามารถกดแชร์ได้เลยไม่ว่าจะเป็นใน YouTube หรือว่าจะเป็น Facebook เพียงแค่ แฮชแท็กให้เราคลิปที่คุณเห็นอยู่นี้นะครับแฮชแท็กว่า OK to Home สองพันสิบเจ็ด เพียงแค่นั้นเราจะตรวจสอบเองนะครับผมแล้วก็จะประกาศผลในวันที่ สิบ อย่างที่บอกไปนะครับเหมือนเดิมสุดท้ายเข้ามาติดตามกันได้เว็บ โอ เค ทู โฮม ดอท คอม เว็บช้อปปิ้งออนไลน์ของเรา Facebook Line Instagram แปะไว้ด้านล่างแล้วสุดท้ายกด Subscribe ด้วยเหมือนเดิมขอบคุณที่ติดตามจนมาถึงวันปีใหม่นี้ขอบคุณมากนะครับ